อ่า ยาตัวตรงนะครับ ยาตรงเป็น อ่ามะขามป้อม ใบ
มะขามป้อม
ใบฝรั่ง
ใบฝรั่ง
อ่ะ
และ
อ่าอ่ากลุ่มฟาดฟาดนี่
อ่า
ได้ได้สองอย่างคุณโยม
อ๋อสองอย่างเจ้าค่ะ
อ่าแล้วก็ไอ ตัวยาช่วย ตัวยาช่วยนี่ก็เป็น อ่า เป็นพวกกระชายพวกน้ำขิง
กระชายน้ำขิงเจ้าค่ะ
ได้ไหมคุณโยม
ได้เจ้าค่ะจ้าค่ะ
อ่า อ่าตัวประกอบ ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ช่วยตัวช่วย
ตัวช่วย
ตัวช่วยตัวช่วยตอบแล้ว
ค่ะต่อมาเป็นตัวคุม
อ่า เป็นตัวคุมเนาะเป็นตัวคุมเป็น อ่าใบเตย
ใบเตย
อ่าแล้วก็ ดอกคำฝอย
ดอกคำฝอยนะคะ
ประมาณนี้นะคุณโยมประมาณ
ยักษ์กระสายอะไรเจ้าคะ นี่ยังถ้าสมมติว่ามันเหลืออาการที่เป็นยังไม่แก้ขึ้นไส้ ถ้าของของคุณโยมยักษ์เป็นขิงใช่ไหมคะ
อ่า
น่าจะเป็นตัวยาเผ็ดร้อนหรือสุขุมตัวไหนดีเจ้าคะ
เผ็ดเผ็ดร้อน
ที่ไม่ใช่ขิง
อ่า กระชายได้ไหม
กระชายก็ได้เพราะว่า
ใช่
มีความหอม
แล้วก็ข่าได้ไหมคุณโยม
ได้เจ้าค่ะข่าก็ดีเพราะอะไรเผ็ดร้อนนิดนึงเพราะว่าคนไข้อายุสมุฏฐานสี่สิบห้าปีเจ้าค่ะเหมาะมากที่จะยัดข่ายัดขิง
ได้ได้ได้นะคุณ
กระชายเจ้าค่ะค่ะยิ้มอย่างเดียวเจ้าค่ะ
ได้
มันมันยาในตำรานี่เลยครับ เป็นยานอกตำรา ยาโบราณ คือ อัน พวกทายเป็นเลือดเป็นหยังนี่พวกทายเป็น อันนี้มันใส่ใส่ของเก่าคือใส่กะลาบะพร้าวกับอันนั้น คุกิซี่นะครับ
กะลามะพร้าว
แล้วนี่ แม่น
เป็นบอเจ้าคะกะลามะพร้าวนี่ต้องเผาไหมคะ
บ่ต้องเผา
กับอะไรอีกตัวนะคะ
คุกิซี่ มันบ่มี ดอกมือนี่
What does it mean คูกิซี่
คุกิซี่บ่มีดอกคุมือ
ภาษาสามัญคือ
คุกิซี่เนี่ย
คุ
ผู้สารนะเข้าขี้ซี่ท่า
อ๋อหนูรู้จักหนูรู้จักเป็นคุแล้วมันจะมีซี่ซี่แล้วเขาเอายางหรืออะไรไปทาป้าย
นั่นนะ
แล้วเอาตัวนั้นเป็นยาใช่ไหมเจ้าคะ
เป็นยามาต้มมาต้มใส่ครับกระด้างข้าวนี่พวกท่านี่หาย
โอ้ เจ้าค่ะ อ่าค่ะ
หายเด็ดขาดเลยตัวนี้
ค่ะ
มาในยาล่างมันนี่
เจ้าค่ะ
ยาช่วยคือหอมแดงกับไข่แดง
หอมแดงและไข่แดง
เออเอามามาตีใส่กันกินนี่พวกนี้มันสิประสานลำไส้
อ่า
มัน
สมานลำไส้
บ่มีอันตรายบ่มีอันตราย
อ๋อค่ะแต่ในทางแผนไทยก็วิเคราะห์ได้นะเจ้าค่ะ
แต่ว่าบ่เขาในแผนไทยเลยบ่
เพราะ เขาได้เพราะว่า
มันนอก
หอมแดงมีฤทธิ์ขับลม
มานี่
ซึ่งการขับอุจจาระก็คือขับลม
ยาคุ้มยาคุ้มดิดบัดนี้มันสิมีเครือข้างขั้ว
ค่ะ
ทั้งบ้านเอิ้นเครือข้างขั้วแต่ว่านี่ที่มีผู้จักอยู่ดอก
เครือ
เครือข้างขั้ว
เครือ
ครับเครือข้างขั้วเผาเผาข้างขั้ว
เจ้าค่ะ
เอาเปลือกมาอบมายำ
เครือ เปลือกมีรสเทนนินมีฝาดแก้ท้องเสียอย่างเฉยๆก็แก้ท้องเสียได้เหมือนใบฝรั่งทางโน้นค่ะ
นอกนั้นก็ใส่ยาหอมคือ
อ๋อค่ะ
ใบใบเตยยังก็ได้พวกยาหอมเนี่ยพวกตะไคร้เขาเรียกว่าตะไคร้หางนาค
อ๋อค่ะให้มีกลิ่นหอมใช่ไหมเจ้าคะ
ไคร้หางนาคกับยากับใบเตยหอมมันยังใส่กัน
อ๋อ
บ่ได้เปิด
อ๋อ
นี่นะ
ใช้กลิ่น
ครับ
ยองใส่กัน
คน นี่ล่ะ มาใส่หลวงพ่อเพิ่นอยู่เรียนหนังสือที่เมืองพ่อผมคนบ้านนอก ก็คือท้องเสียอย่างแห้งเลย ตายท้องแบบที่ว่าโอ้ยสิเป็นสิตาย ตายอยู่ขึ้นมาเจ็ดแปดเทื่อพอดี อ่ามีหลวงพ่อองค์หนึ่งเพิ่นเพิ่นอยู่ห้องข้างๆกันเลยว่าอ๋อข้าน้อยท้องเสียแห้งไอ้จะได้นอนมันเดือดมันตีสองตีสามแล้ว รถไปหาหมอก็มีแต่ก่อนมีแต่สามหลอบ่มีสามหลอถีบห้อง เพิ่นเลยเอายามาผลให้ ให้กินเบิ่ง อ่าที่เพิ่นเอามาผลนี่ก็มีเออ หากผักเมก อืมหากผักเมกที่เขามากินกับป่นเนี่ยไอ้ยอดมันหากมันมัน
บ้านเขาเอิ้นหากพักเมก
เออหากผักเมก ภาษาไทยกลางอาจจะว่าสเม็ดก็ได้
อาเจียนเมก
ผักเม็ก
เออสเม็ด
เอิ้นอาเจียนเมกเป็นภาษาไทย
ผักเมก แล้วเพิ่นก็เปลือกผักกระโดนมาผลจอจอจอแล้วก็เอาหินฝนเนี่ยลงใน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 ขันน้ำ อ่าอันนี้คือคือยาตัวตรงมันเด้อครับเด้อ
ค่ะ
แล้วอีกตัวรองมาที่เพิ่นก็เอาที่นี่เพิ่นก็มีบักขามป้อมเนี่ย
อ๋อค่ะ
บักขามป้อมเพิ่นเพิ่นตากแดดไว้แล้วเพิ่นอบเพิ่นก็บ่เพิ่นตากแดดไว้
ตัวซอย
เออเพิ่นก็มาผลนี่คือตัวซอยมัน แล้วเพิ่นก็มีบักขามเทศนำ
อ่าเจ้าค่ะมะขามป้อมมะขามเทศ
อืมอ่าอ่าบักขามเทศเปลือกบักขามเทศไอ้เปลือกหน่วยมันนะ
อ๋อค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เปลือกจะเป็นสมานแก้ท้องเสีย
ครับ ครับ
เจ้าค่ะ
ที่นี่มันก็มีอีกอันหนึ่งที่ บักท่าน
บางท่านพุทรา
บักท่านพุทธาเขาเนี่ย <laughs> บักท่านหน่วยสูง
เจ้าค่ะ
อ่าอยู่หลังกุฏิพอดีเพิ่นบอกไปเก็บมาเพิ่นบอกเน้นไปเก็บมา อ่าเพิ่นก็มา
บักท่านไทยเป็นบักคะหน่อยหน่อยอ๋อเจ้าค่ะ
แมนแมนแมน มันออกเปรี้ยวเปรี้ยวนิดๆหวานหวานนิดๆเนี่ยมันเป็นการชูรสไปน้ำแต่ที่ตัวที่ซอยชูรสสู้กินที่นี่
ค่ะ
ก็แม่นนะที่นี่ อ่าเพิ่นเอาไอ้ อ้อยดำ
อ้อยด
อ้อยดำมาผลใจแล้วก็เอาหักต้นมะลิพอดีมีภูมิมะลิอยู่หน้ากุฏิอ่ะ
ำอ๋อมะลิเจ้าค่ะ
ก็มาผลใจ
ค่ะ
อันนี้ก็ลองเพิ่นผลให้แล้วก็กินเข้าไป
ค่ะ
เครื่องขันขันบ่ใหญ่ดอกขันไอ้ขันลงหินเฮาที่ก่อนแมนแมน
อันเล็ก อ๋อค่ะ
ใส่เข้าไปประมาณสี่คืนห้าคืน หายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบ่มีลงห้องน้ำบ่มีหยังอีกเลยทีนี้
อืมค่ะก็
อันนี้เป็นยาแผนที่ว่าเอออาจบ่มีตำราแต่นี่เพิ่นหลวงพ่อนี่เพิ่นเคยธุดงค์ตลอดน่ะนะ
อืมค่ะรากรากมะลิทางแผนไทยนี้ก็แก้ไข้ด้วยเวลาเราท้องเสียเราจะติดเชื้อแล้วมีไข้ต่ำๆ
เพิ่นอาจจะเคย แม่ แม่น
ใช่เจ้าค่ะแล้วก็อ้อยดำบำรุงกำลัง
อันนี้ แม่นอันนี้
ค่ะ
ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เขาว่าได้ประสบการณ์จากเจ้าของนี่ล่ะมาบอกสู่ฟังครับผม
สาธุ มานะคะได้ประสบสมุนไพรตัวไหนบ้างที่จะใช้แก้ปวดเมื่อย
ไง
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
ยังหาอ่ายังรักษาไม่ได้แม้กระทั่งเอายาคาลาไมน์
อืม
แป้งแป้งแคเด็กนะคะ
ค่ะ
เออดินสอพองก็ลองทาแล้วแต่ว่า
แป้งแคเด็กค่ะ
มันไม่ยุบนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
จริงๆไม่แนะนำให้ใช้แป้งแคเด็กค่ะ
สะดวกจมูกนะ
ค่ะ
เอายังมาเฮ็ดรักษาเศร้า
ค่ะเป็นจากภายในใช่ไหมคะ เจ็บไหมคะ
คือ
มีกลิ่นไหมคะ
บ่บ่เจ็บแต่ว่าถืออากาศเย็นหายใจลำบาก
อะค่ะหายใจลำบาก
มันจะเป็นหัวมาอัดรูจมูกไว้นะ
ค่ะจริงจริงๆมันมีค่ะใช่มันจะมียานัดของแผนไทยเนาะที่เขาเป่าแล้วเข้าจมูกแล้วขึ้นศีรษะค่ะ
ที่ พี่อ้อค่ะ ค่ะนี่จะเป็นทีมแพทย์แผนไทยนะคะยังเจอกับหมอพื้นบ้านนะคะ ท่านเหล่านี้อีก ทีมที่สองค่ะจะเป็นจากกลุ่มงานพระภิกษุสงฆ์ค่ะหัวหน้ากลุ่มงานนะคะก็จะเป็นพี่อ้อยวาสนาค่ะ ค่ะพยาบาลวิชาชีพนะคะแล้วก็มีอีกหลายท่านแต่วันนี้ไม่ได้ขึ้นมานะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์นะคะจิตาพรมนศรีแก้วค่ะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลนะคะก็ยังเจอท่านอีกนะคะอีกงานหนึ่งก็คือจะเป็นงานสุขศึกษานะคะและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพนะคะซึ่งมีหลายคนด้วยกันก็จะเจอนะคะตัวดิฉันเองค่ะชื่อเอมค่ะสุภตาชาวงศ์และอีกท่านหนึ่งค่ะน้องนัทหานภาพรแหวนแก้วนะคะนักวิชาการสาธารณสุขน้องบอยค่ะ ค่ะอภิชาติบุญอยู่นะคะนี่ก็เป็นพนักงานนะคะที่ในกลุ่มงานเราหนูเชื่อว่าเคยเจอหน้าค่าตากันมาหลายปีมากนะคะแต่ก็ยังขับเคลื่อนนะคะทางด้านสุขภาพต่อไปนะคะซึ่งในการจัดกิจกรรมค่ะครั้งนี้เราก็มีภาคีเครือข่ายนะคะรพสตค่ะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะและรวมถึงค่ะโยมอุปถากในชุมชนนะคะที่จะได้ถวายนะคะการดูแลสุขภาวะทางด้านสุขภาพของพระคุณท่านต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นะคะแต่กิจกรรมในวันนี้นะคะล้วนแล้วนั้นหากได้ล่วงเกินพระหงกิจจามยา พระหงกรณียาค่ะ
ยะสถานิตุมเหกาลัง